สบายดีป่าลุงพอพอส่งน้ำมอสคือเก่าลุงไง
สวัสดีป้าลุงกินข้าวตอนเที่ยงเนาะ
เอาเอานอนอัน อันนอนเฮ็ดหยังใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อตัว
อันนอนเฮ็ดหยัง เออเฮ็ดหยัง
เจียวปลา
กินข้าวเที่ยงบ่ลุงไงผัดกะเพรามื้อนี้
สบายดี
อัน <laughs> ก็ว่าบ่เป็นแล้ว <laughs> บ่เป็นแล้ว
ก็ต้องมดบ่ได้กินไข่เจียวมา
กะเพรารวมทะเลไข่ดาว
เฮ็ดเนาะ
ขอบคุณป้า
โอ้ป้าซื้อให้
อุดหนุนเนาะ
เออ
อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้อ
ไปลุงนะลูก
ขอบคุณป้าเพิ่น
ที่
ซื้อ
ซื้ออัน
สวัสดีป่าลูก
ผัดกะเพราไข่เจียว
ซื้อ ผัดกะเพราไข่เจียว
เลยเด้อ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณหลายเด้อป้า ส่งเงินมาแล้วก็มีเมนูให้น้องเทน ผัดกะเพรารวมปลาลุงเลย
ไข่ดาว
ขอให้ป้าอยู่สุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแห้งเด้อป้าร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะเพิ่นนะลูก
ขอบคุณเพิ่นแหน่ เร็ว
ขอบคุณป้านะลูก
ขอบคุณป้าหลายเด้อว่าว่าไปติว่าว่าว่า ว่าว่า
ผู้ผู้กับว่าก็บ่อยากขอเป็นไปไหน
อืม
ลูกไผ่แห้งคักเลย
ทานกินลูกนี่
กินลูกกิน
กินกิน
กินลูก
จะมาลูกขึ้นมา
ไปได้ซื้อแม่แม่เต้นเนาะ
เคย เคยได้กินแต่แบบนี้นั่นเคยกินแต่อยู่อยู่ไทย
เข้าไปกินจาน จานจานให้วะ
ยังยังไม่ได้กินอยู่ลาวเราบ่เคยได้กินแบบนี้
สวัสดีปาลุง
กินลูก
มาที่
ไข่ดาวไปอยู่กรุงเทพ
มาที่
แบบเขาทอดแล้วนี่นะ
สามปียังบ่เคยกินเหรอ
แบบเขาทอดนะ
อืม
คือกับอันผัดอยู่ไทยเนาะ
จะเยอะ พอพัฒมาเตือน
กินข้าวหน่อยค่ะมันเลยบ่
ไปกวดคลินิกปากซอง
นี่ ถือกัน ใช่
กินแต่ข้าวแต่ก็มากล้วยครับอันหมูหมู
นี่เขากากเลยบ่
เมื่อคืนเนี่ยกินอันปิ้งหมูหน่อยหนึ่ง จนจนบ่ค่อยได้กินเผ็ดเลย
เพชรเพชร
หนักมาลูก
กินหนังแต่ที่ ของเจ้าบ่แม่ของเจ้าบ่อันเนี้ย ของเจ้าอันนี้แม่
อืม
โอ้กินข้าวกินกะเพราบ่ห้องอาแล้วเนาะ
มันเอาเลยเขาเอาเด้อ
เนี่ยมากินมากินนะเธอ
โอ้
กินได้ทุก
ห้องขึ้นดังแห้งใช่วะ
ไปอยู่กรุงเทพสามปียังไม่เคยกินเลยนะเนี่ย
ฮะ
นี่นี่อันนี้นะ
เอ้า
นี่
อาย คือวันนั้น
บ่เคยกินเลยเถอะ
โทรศัพท์ยังคือมืดแทน
เป็นได้ครับมีมีมีนะ เขาจะมีแต่ว่าไข่ดาวไข่ดาวอันนี้แต่ว่าเราไข่ดาว
นี่แล้วไข่ดาวคุณพี่
อืม
นี่แหละ
ฟังด้วยคุณพี่พ่อน้องมอนไม่รู้จักไข่ดาว
อ้าวก่อนอื่นขอขอบคุณคุณหลายๆเด้อป้าเด้อร่ำรวยร่ำรวย
ขอขอบคุณพี่หลายๆเด้อที่เลี้ยงไอ้ผัดกะเพรา
ไข่ดาว
ครอบครัวน้องมอสเนาะแล้วก็ ที่ support มาตลอด <coughs> อยู่ดีไม่แห้งนะพี่เด้อร่ำรวยร่ำรวย ขอบคุณคุณป้าได้ไหม เร็วเร็ว
คุณป้านะลูก
พูดว่าเป็น
นี่นี่
ใจนะลูก
หันหน้ามาขอบคุณหลายๆเด้อป้า
ขอบคุณหลายๆนะป้า
ที่เลี้ยงงานผัดกะเพรา
ที่เรียกผัดกะเพรา
ทะเล
ทะเล
กุ้งหมึก
กุ้งมึก
ก้มหัวลง
สมมติว่าอืม
เออแค่นั้นเองพี่เจ้าก็ถือไปข้างล่างเขาเจ้าขึ้นเทิงอยู่ไหม
ซีมือ ซีมือซีมืออาเทนผ่านเลย
มันคือมือมืดแต่ว่า
แซ่บแซ่บแซ่บ อืม
ยังออเดอร์บ่ทันระเบิดได้เลยมาเบิ่งทีมงานกินข้าว เดี๋ยว เออเธอไปข้างล่างนี่ลูกหาจำเจ้าเนาะเข้าไปนิดนึง โอ้ซับยังคือมืดใช่วะ
อืม บ่อยากแจ้งมากวะ
อืม
นี่คือสีมัว
อ่าสืบเขาข้างในนี่พี่พี่พี่เจ้ากระสืบมันนี่ พี่น้องก็
พอบอก
ต้องมันมุมกล่องโอเค
ผัดกะเพราไข่ดาว
กันไป
กินแล้วล่ะเจ้ากับอันอ้ายอยู่แป๊บหนึ่งเด้อเขามีวิอันนี้หน่อยหนึ่ง
โดย
มีเวียงหน่อยหนึ่ง
ไป
ไอ้พวกนี้มันเมื่อก่อน
มือนั่น มือนี่จะมาพูดคุ้มให้ มีมาจิบสอง
เท่านั้นแหละบ่เขาสั่งแล้ว
ยัง อันจังว่าเขาอันอ้าวว่ายังบ่ทัน <coughs>
ไป
ไปได้น้ำมอดพี่มือเอาอ่า
แซ่บ
กินได้เยอะ
แซ่บ
ผ่านผ่านผ่าน
เรื่องจริง
แซ่บ
เคยกินอยู่ในห้างค่ะเป็นอะไรคุณ
บางหม่องกับเข้มบางหม่องกับแบบ
อันนี้เด้
มันแบบมันแบบหมูมันหนาน่ะนะ
หมูมะนาวอันนี้เด้หมูอันพวกมึงกูหนาวเยอะ <coughs> มันบอกกล้าว่าพี่น้อง
เฮ้ได้ขอนะผม
มากินกินกินบ่ละ โอ้ไข่ดาวเป็นไงเนาะไข่ดาวเนาะ
แล้วบ้องลงแม่ เขา
อืม
เขาละมือนะ บ้องลงแม่
เคยกินแต่ไข่เจียวอ่ะ ตัวนี้อ้วนมาทอดดูเด้
เบิ่งสิเฮ็ดภาพแคป
เขาเล่นอะไรเกี่ยวกับกินขดาว
แคปหน้าจออยู่ทางใดบ่อยู่ทางหลุมนี้
หวานนะ
หันหน้ามางามๆมึงค่ะ โอเค <coughs> ไปพัดกับเขาวต่อกันเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ละมื้อกินแต่หมกกล้วยกับหมกหมูเอาเลยนี่กินกัน
อ้าว อันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหม
โดยโดยโดยหากินเพชรอาเนี่ย
อืมอืม
มาแต่มาแต่โรงพยาบาลนั่นเนี่ย
เคยกินแต่อยู่หมองเด็กงาน
อืมอืมอืม
ร้านอาหาร ไปไหม
แซ่บแซ่บอยู่
โดยโดยลูกโดยโดยโดย
<coughs> ฮะ
โดยโดยลูก
แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บแท้
แซ่บแห้งเยี่ยมอีกเลย อู้จะมันมัน กินเป็นเนาะบักแซ่บนะ
แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บ
ว่าบทเขามันแม่
หยุดพัดกันไปมือว่าในหนึ่งมือพี่น้องงานศพ เฮากับเรียกคนมือมือแจกอีก ก็สิหยุดอีกแหละ
เขาออกเมื่อตอนที่สามปลายป่าเหาะเมื่อ
มือนะ
โยน
<coughs> สุภาพเราบ่ได้นอนเลยประมาณ อยู่หอดสอดแจ้งกึก
อืมเมื่อเขาไปนอนในเดียววันสมุนไป ไปแจ้ง
ถ้าผสมประกันน่ะมันนอนตีจ้ะนาน
โอ้ยอ่าระเวียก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 
มาบ่ บ่ได้อึดแต่เวีย บ่เราขายของดีเห็นนั่นนี่แล้วก็คำ
ได้เงินหลาย
มาแบ่งคอยได้คะแนนเงินหลายนะ เยี่ยม
บ้าง
โอเคแพงข่อยบ่
ถือว่า ถือว่าก็ถือว่าอันสาม
เอาไป
ไอ้มอสกับข่อยแพงแพง
พัน
ไปไปกัน
เอาเอาเอาเส้นกว่า
ของอาเทนแล้ว
ถือว่าสามพัน
โอ้ยหมูว่ากันเนาะ
บุตุซื้อละลายผ่านบุถือจังหวะดวง
เอาบ่เข้า พี่วีมากินเนี่ยพี่
เมื่ออ่านเรื่องหาอ่านเรื่อง
เอากินเด้อ เอากินเข้าไปข้าวเด้อ
อืม
ห้องไทย
ของเจ้าเอาไปกินข้าวกระเพรา
ข่อยนั้นเป็นไทย
ผัดกะเพราเด้อ
อ่าไปอะไร
เดี๋ยวละ
อะไร
อะไรอะไร
ผัดกะเพราเด้อปากเที่ยงค่ะ
เอาละ
ด่ากินนะแน่อาด่าผมมีคนเดียงแน
เฮาว่าบ่เกี่ยงแล้ว
่
เฮาจะปีแม่
ผัดกับ
โต๊ะ
มาเจ้าให้เจ้านี่
ใช้ใช้เสียอานะ
พี่
ตัวเสียอา
นี่
โอ้แพงอะไรบ่
เจ็ดปีบ่
เฮ้ยตึกด้วยนะ
อย่าดื้อเด้อต้นน้อย
เด้อ
บอกอย่าดื้อ
ใครจะใช่คือตึกหน่อย
เออ ที่แข้งเนาะแห้งขนาดเนาะ
ทำดื้ออะทำเอง
มันเจ้าหนังไปจักดื้อ
ชานมอ่ะ
กินให้เบิด กินให้เบิดพริกก็กินให้เบิด
อืม มันก็กินไว้เนาะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ไทย ไปกินกับลุง
อืมข้าวเดียว
ยาย กินไปกินมาปึ๊ดสามถ้วย
บางห้ามกับพี่นางมันน่ะสำคัญกิน ไม่สำคัญเลย
ลุงจังให้สามถ้วย
ไอ้เดินทำกัน
ลุงลุงผู้อยากขาวนะกินท้องถวยผู้บ่อยากให้กินสาม
อันไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ อันลุงว่าอยากเขาเจ้าน่ะบ่อยากปานใดเอาไปกินสามถ้วยเบิดเบิดสามถ้วยกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ไทย
พวกนั้น
บ่อยากขาวไปกินลายบ่
สูงสุดตัวเดียว
บ่อยากเอาไปกินละ
แต่ผู้บ่อยากขาวแบบกินลายผู้อยากกินขาวแบบสองถ้วย
ใครขับปุ่นกินลายได้กับปุ่นเป็นโลนะ
แต่ไอ้คนละ
แม่กินในน้ำเกลือได้แม่
เหลือ
เอาเอา
มาเนาะ มามา
กิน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 
แซ่บบ่แซ่บ
อืมอืม ทำแม่
ได้เลย
โดย
อืม เลย
โดย
หมดยาแล้วหมดนะ
เดี๋ยวนะ
มดแล้วมดนั้น
มันจะกินไว้หมดน่ะ
จะได้มากแล้วบอกให้กินผักได้หรอ
กินผักบ่
อืมบ่กินผัก
อืม
ตะกี้ตะกี้
ก็จะเป็นน้องเป็นพี่น้องกันเนาะกับมินี่เนาะ
อืม
มิ
เอา
ตะกี้
นี่ก็บ่
เส้นหนึ่งก็มันเก็บออกกว่าตะกี้นะ
ฮะบอกกินจักดิ อืม
ของบัวนะเก็บออกเลยมันแต่ว่ามันติดไหนเก็บออกโลดพักนะ
เออ
แต่ว่าหมูจักซื้อพัก
ให้ไปเก็บผักกับบ่จักผักอีก
<laughs> เอา จะพักยังหมู
จักหอมยังโมฮะ
อืม
บ่ได้มีวิตามินทั้งว่า น้องเสือภาพขึ้นดู โอ้โห ไข่เจียว
ไปถือผ้าวันนั้น
อืม
ขี้เดียดพักได้ ปัดลูกออกมาพอกินผัก
อืม อืม
อืมเห็นกายนั้นพักเขานี่กาโอ้ยอัดดังไหว
คือแสบหน่อยนะนี่ อันตอนอันตอนแม่น้องมอสถือผ้าน่ะเพิ่นมากินบักขี้ดาเด้ เอาไปเอาลงไปขอดเสือ <laughs> มาเก็บบักขี้ดาที่ก็ไปขอดเสือลงลงไปกิน
เสียบน้อยก็วางงานเกี่ยวเขาแล้วก็
คือผ้ากับแซวนะว่า
ขึ้นขึ้นตะกุกของธิดา
เออ
คือจะกับเขา
มันม่วนเนาะสั่นเล่นเล่นมันม่วนแห้งเลยเนาะ
เหมือนบ่
มันก็ม่วน อาศัยกูเนี่ยมาตำแข็ง แซ่บว่าน้ำเขียวส้มจะกันแซ่บ
อิ่มละ
อิ่มแล้วอาหารทิ้งเขกินกัน
อะไรอะไร
พอเนี่ยน้องมอสจะขอลาไปคลิปแล้วปะลุง
อ่ะอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อ่ะอาหารหลากินเหรอ
ช่องน้องมอสนั่นเด้อปะลุงพบกันคลิปหน้าปะลุง
อ่าลาเด้ อปลาลุงอ่าขอ
สบายด
อ่ะพอเลย
ขอบคุณคุณลาเด้อปลาลุงเออลำด้วย
ี
อิ่มแล้ว
ลำด้วย